คนๆจนน้ำกะทิแห้งเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ อืม น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้เขาเสนอเมนู ข้าวต้มนมสาวข้าวเหนียวดำไส้กล้วยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มเตรียมในส่วนของข้าวเหนียวขาวค่ะ ข้าวเหนียวดำ โดยกวางจะเอาข้าวเหนียวขาวเทใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวดำ และจะล้างให้สะอาดน้ำใสเลยนะคะ พอได้สะอาดตามที่ต้องการแล้ว กวางจะแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ครบเวลาจะได้แบบนี้นะคะ กวางจะล้างน้ำอีก สองถึงสาม น้ำค่ะ และเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น และใบเตยค่ะ โดยกวางจะเอาน้ำกะทิเทใส่กระทะไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่น และใบเตยค่ะ และกวางจะตั้งไฟให้กะทิร้อนเลยนะคะ พอกะทิร้อนเดือดแล้วนะคะ เอาข้าวเหนียวที่สะเด็ดน้ำไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วกวางจะคนๆจนน้ำกะทิแห้งเลยนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วกวางจะใส่น้ำตาลทรายลงไป ผัดผัดคนๆให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ข้าวเหนียวจะเงาๆขึ้นนะคะ กวางจะกวนต่อให้แห้งๆอีกหน่อยค่ะ ได้แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของกล้วยน้ำว้าค่ะ โดยกวางจะปอกกล้วยน้ำว้าเอาไว้นะคะ ได้แล้วตัดเป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ กวางจะเตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ และจะเตรียมในส่วนของใบตองไว้ค่ะ โดยกวางจะตัดขนาดกว้าง สี่ นิ้ว ยาว หก นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นใบเล็กนะคะ และอีกขนาดกวางจะตัดความกว้างที่ หก นิ้ว ยาวที่ เก้า นิ้วนะคะ ใบนี้จะเป็นใบใหญ่ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยกวางจะใช้ใบใหญ่วางค่ะ เอาด้านที่ด้านขึ้น และเอาใบเล็กวางประกบค่ะ เอาด้านที่เงาขึ้นนะคะ และจะจับพับทบให้เป็นทรงกรวยนะคะ แบบนี้ค่ะ และตักเอาข้าวเหนียวดำที่พักไว้มาใส่เลยค่ะ เอากล้วยน้ำว้าวาง และเอาข้าวเหนียวดำทับอีกหน่อยค่ะ หั่นใบตองกลับด้าน พับปิดข้าวเหนียวเลยค่ะ และจับพับขวาและซ้ายนะคะ จับจัดทรงอีกหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วกวางจะพับหางลงให้เป็นฐานสี่เหลี่ยมค่ะ และเอาปลายหางสอดไปในช่องของใบตองค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ มาดูกันอีกรอบนะคะ โดยกวางจะเอาใบตองใบเล็กใบใหญ่ประกบกันค่ะ และพับทบให้เป็นทรงกรวยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตักข้าวเหนียวดำมาวาง ตามด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ และข้าวเหนียวดำอีกชั้นหนึ่งนะคะ หั่นใบตองกลับด้าน และพับปิดข้าวเหนียวเลยค่ะ จับพับขวาพับซ้ายค่ะ จัดทรงอีกหน่อย ประมาณนี้ค่ะ และจับพับหางลงให้เป็นฐานสี่เหลี่ยมนะคะ เอาหางสอดไปในช่องของใบตองค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ และจะเอาเรียงใส่ลังถึงไว้เลยค่ะ ของกวางจะได้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นเลยนะคะ และเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ กวางจะใช้ไฟแรงนึ่งที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ครบเวลาเอาลงพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วมาแกะดูกันนะคะ ได้แบบนี้เลย อืม น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ข้าวต้มนมสาวข้าวเหนียวดำไส้กล้วยที่กวางทำในวันนี้นะคะ ก็จะอร่อยหวานมันกรุบกับข้าวเหนียวดำมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย